สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่ทางใครทางมันวันนี้ วันศุกร์แล้วคุณผู้ชมศุกร์ที่เท่าไหร่เนี่ย 22 ตุลาคม 2564 อยู่กับผมโจอรชุนครับ
เล็กซี่ขยี้ดารามายาชาแนลพร้อมรายงานตัวค่ะหลายๆคนบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันออกพรรษา
ใช
หลายๆค่นไปตักบาตรเทโวเราก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคุณผู้ชมคะขอให้ผลบุญนี้เราต้องห่างไกลจากโควิด
สา ธุ
-19 ให้ได้
แต่ว่าดูบรรยากาศแล้วในการท่องเที่ยวก็ถือว่าคึกคักนะ เพราะว่า
คือครับ
ในช่วงออกพรรษาแบบนี้เนี่ยหลายพื้นที่ต้อนรับแบบอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งริมโขง โอ้โห คนไปดูปึบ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 บั้งไฟพญานาค
บั้งไฟพญานาคเมื่อวานนี้มีคนเอามาแชร์เยอะมากคุณผู้ชมกับภาพบั้งไฟพญานาคและหลายๆคนก็ยังมีความคิดเห็นที่ย้อนแย้งและขัดแย้งกันอยู่
ทำไม
บางคนบอกว่าเป็นการจุดพลุจากฝั่งลาวบางคนบอกว่าได้กลิ่นเหมือนแก๊สขึ้นมาบางคนบอกว่าเป็นความเชื่อเรื่องของพญานาคพญานาคเนี่ยพ่นไฟออกมาจริงๆค่ะ
เอาจริงคือหลายคนพยายามที่จะหาที่มาที่ไปแต่ว่ามันก็กลายเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นโดยที่คนท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้สงสัยนะว่าพญานาคเนี่ยจะพ่นขึ้นมาจากน้ำจริงหรือเปล่าเอาแค่ว่าทุกวันที่ คือวันออกพรรษาเนี่ยแล้วก็มีบั้งไฟขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือการทำให้เศรษฐกิจชุมชนเนี่ยมันคึกคักมันทำให้นักท่องเที่ยวมันทำให้ยอดจองโรงแรมมันทำให้กิจการร้านอาหารเนี่ยอย่างน้อย
ค่ะ
1-2 วันในช่วงที่มีบั้งไฟเนี่ยคึกคักแล้วก็เงินกระจายในท้องถิ่นเพราะฉะนั้นคนเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าไหนๆพญานาควันนี้มากี่ตัวมากี่ตนมาเท่าไหร่ยังไงเอาแค่ว่าคนมาเที่ยวงานมาดูบั้งไฟพญานาคก็พอแล้วแต่ที่สงสัยมากๆก็คือคนต่างพื้นที่นี่แหละพญานาคมีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ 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 หลายๆคนก็ยังมี question mark อยู่อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ใครศรัทธานะก็สามารถไปไหว้ได้ที่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุดรหนองคายนครพนมต่างๆนะแต่การที่คุณจะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าจะไปพักผ่อนที่ใดก็แล้วแต่ในวันหยุดลองวีคเอนแบบนี้ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าให้ระมัดระวังเรื่องของโควิด
เยอะแยะ
-19 ให้ดีด้วยคลัสเตอร์ใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะมากๆเราไม่อยากให้เปิดจังหวัดแล้วก็ปิดจังหวัดไม่อยากให้เปิดประเทศและ อุ้ยไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
ไม่อยากให้เปิดประเทศไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเซ็นแล้วราชกิจจานุเบกษา
นะ ค่ะ แน่
ออกมาเรียบร้อย46ประเทศเอาเดี๋ยวค่อยมาเล่าแล้วกัน
เดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนี้แต่ย้ำกันหนึ่งรอบก่อนคุณผู้ชมสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะสมุนไพรกระชายขาวมาในรูปแบบของแคปซูลรับประทานง่ายมากๆ1กระปุกบรรจุ60แคปซูลค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อ1กระปุกแถมฟรีอีก1กระปุกจากปกติ720 บาทลดพิเศษเหลือเพียง499 บาทเท่านั้นอีก1โปรโมชั่นค่ะซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก2กระปุกแถมฟรีอีก10แคปซูลจากปกติราคา 1,540 บาทลดพิเศษเบาๆเหลือเพียง990 บาทเท่านั้น2โปรโมชั่นนี้ค่ะเราส่งฟรีให้ด้วยและคุณสามารถโทรสอบถามโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่2เบอร์นี้เลยค่ะคุณผู้ชม 0946142292 และ 0948971111 ใครจดไม่ทันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายหน้าจอไว้ก่อนหลังจากนั้นโทรสอบถามโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ
มาคุยกันเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดประเทศนะครับเพราะว่าในเมื่อประกาศไปแล้วยังไงก็ต้องเปิดแน่ๆวันที่1พฤศจิกายนวันนี้22ก็อีกประมาณ1สัปดาห์
ไม่นาน
1อาทิตย์เองนะครับเนี่ยนอนเพลินๆเดี๋ยวก็ถึงแล้ววันที่1พฤศจิกายนแต่ว่าก่อนจะเปิดประเทศได้ไอ้ที่มันเคยเป็นอุปสรรคที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นการล็อกเอาไว้จำเป็นต้องคลายก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีเคอร์ฟิวแม่ถ้าพูดถึงเคอร์ฟิวและฝรั่งต่างชาติได้ยินคำว่าเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวจะประกาศใช้เมื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นต่างชาติบอกไม่เอา I ไม่เอา I ไม่โอ I ไม่ไป
ไอมาโอ I ไม่ไป I ไม่อยากมา I ไม่อยากเจอเคอร์ฟิว
ถูกต้องเคอร์ฟิวต้องยกทิ้งนะต้องเอาออกแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่า17พื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวตั้งแต่คืนวันที่31ตุลาคมเป็นต้นไปก็ต้องคืน31อ่ะวันที่1จะเปิดประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันรับกันหมด
มา หุย ฮาโลวีนเลยอะ
นั่นไงได้ออกเลย
ว่าปล่อยวันปล่อยผีพอดีเลยอะ
สามารถที่ วันปล่อย ผีจากโน่นนั่นนี่ก็จะมารวมตัวชุมนุมกันได้ถูกไหม
อ๋อ ผี happy เลยผีได้ออกหากินเวลาค่ำคืนแล้ว
แต่ว่ามันนำร่องในพื้นที่17จังหวัดไง
อ่า
มันก็ไม่ได้ว่าแบบทั่วประเทศเพราะว่า17จังหวัดเป็นพื้นที่จังหวัดใหญ่ๆก่อนนะครับ17จังหวัดที่ว่ามีอะไรบ้าง1คนกรุงเทพมหานครเฮได้แล้วนะ
อืม
กรุงเทพกระบี่ชลบุรีเชียงใหม่ตราดบุรีรัมย์ประจวบพังงาเพชรบุรีภูเก็ตระนองระยองเลย
อืม
สมุทรปราการสุราษฎร์ธานีหนองคายและจังหวัดอุดรธานี
คุณผู้ชมบอกว่าฟังไม่ทันขออีกรอบหนึ่ง
ไปไม่แล้วจ้าไม่ย้อนแล้วจ้า
ขอย้อนฟังอีกรอบหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมคุณไปหาเอาในโซเชียลนะ 17 จังหวัดเอาใหม่เหรอ
นี่อ่ะ เอาพื้นที่
ค่ะ
ท่องเที่ยว
อ่า
อ่ะถ้าพูดถึงท่องเที่ยวอ่ะคนกรุงเทพ
ค่ะ
เมืองหลวงเนี่ยไม่ยกเลิกไม่ได้
อืม
เคอร์ฟิวยังไงก็ต้องยกเลิกถูกไหม
แต่เมืองหลวงคือคนติดเชื้อโควิด -19 ก็ยังคงสูงอยู่มาก
แต่คุณดูสิเฉพาะกรุงเทพอ่ะแล้วพื้นที่รอบๆอ่ะนนทบุรีไม่นะ
เนี่ย ไม่
เคอร์ฟิวยังมีนะ
ปิดไว้ ปิดไว้ก่อนปทุมธานีมีไหมปทุมธานี
ทำไมอ่ะ ไม่มี
นั่นไง ยังไม่คลายใช่ไหม
เนี่ย ปริมณฑลไม่มีนะ
โอ้โห
พูดเลยเพราะฉะนั้นเอาแค่เฉพาะกรุงเทพและที่ติดกับกรุงเทพใกล้ที่สุดก็คือสมุทรปราการ
อืม
นอกนั้นไปไกลเลยนอกนั้นก็จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวจริงๆ
อืม
ภาคเหนือ
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่
อ่า
เห็นไหมเชียงใหม่มีและเป็นจังหวัดเดียวของภาคเหนือด้วยนะ
แต่เชียงใหม่เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเชียงใหม่เนี่ยเราเป็นห่วงเรื่องของตลาด
โอ้ยตอนนี้ 3 คลัสเตอร์เข้าไปแล้วตลาดนี่ร้างเลยนะเอาจริงเชียงใหม่เองเนี่ยผมก็เพิ่งได้คุยกับทางผู้บริหารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับททท.บอกว่ากำลังจะมีการทำแคมเปญที่ชื่อว่า
ที่เมื่อวานเนี้ย ใช่ เออ ค่ะ
Charming เชียงใหม่ที่แปลว่าเชียงใหม่ที่มีเสน่ห์แต่ว่าพอมันมีสถานการณ์แบบนี้หวังว่าพอถึงเวลาจริงคำว่า
อืม
Charming มันน่าจะได้มีโอกาสที่จะ Shining ก็คือว่ามันเกิดขึ้นได้
อืม ใช
ณตอน่นี้ต้องเร่งควบคุมก่อนแต่นั่นแหละครับเชียงใหม่เป็นจังหวัดเดียวของภาคเหนือที่ได้ปลดล็อกเรื่องของเคอร์ฟิว
อืม
นอกนั้นก็จะมีจังหวัดท่องเที่ยวชายทะเลกระบี่
ค่ะ
ชลบุรี
อ่า
ชลบุรีแบบนี้เหมาะสมดูแล้วนะตราดอย่างเงี้ยระยองอย่างเงี้ย
อืม
ภาคใต้สุราษฎร์ธานีภาคอีสานก็นี่ไงที่ไปดูบั้งไฟกันอ่ะ
อ่า
หนองคายอุดรนะคุณผู้ชมจังหวัดเลย
อืม
บุรีรัมย์หมดแล้วอ๋อแล้วก็จังหวัดชายทะเลอีกจังหวัดหนึ่งก็คือประจวบคีรีขันธ์พังงาเพชรบุรีแถวนั้นก็คือชะอำหัวหิน
อ๋อ ค่ะ
มันก็ต้องไปด้วยกันเนี่ยแห่ละครับ17
ใช
จังหวัดที่จะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวตั้งแต่คืนวันที่31แต่ว่าแล้วที่จะให้เข้ามา46 ประเทศล่ะ
อืม
46 ประเทศ
นี่ไม่ได้ใบหวยใช่ไหมคะ
ไม่ได้บาย ก็คือ
1พฤศจิกาเจอกัน 46
ตอนแรกบอกว่า10 ประเทศไง
น่า
ใช่ไหมตอนแรกนายก
10นะ
10ตอนแรกท่านก็พูดมาเลยตอนที่มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยอย่างเช่นสหรัฐสหราชอาณาจักรจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวพูดชื่อประเทศไปเดี๋ยวเขาน้อยใจนะกลายเป็นว่าเราให้ความสำคัญกับประเทศอยู่ไม่กี่ประเทศว่าแล้วคุณผู้ชม46
อืม
ประเทศที่ออกมามาดูซิ
นะคุณผู้ชมอยากทราบเลยใช่ไหมว่ามี 46 ประเทศมีประเทศใดบ้างคุณรอชุนขา46 ประเทศ
จะเอาแบบรัวๆหรือค่อยไปหรือจะค่อยเขา
<laughs> ค่อยๆค่อยๆไปเอาประเทศที่แบบว่าเรารู้สึกว่าประเทศนี้มาแล้วเราจะหวั่นใจ
อ๋อ
ประเทศเหล่านี้นะมีการแพร่เชื้อโควิด -19 ค่อนข้างสูงแล้วถ้าเขามาแล้วแบบไม่กักตัวเลยคนไทยจะรู้สึกอย่างไร
เอางี้ผมว่าไปแล้วเขาไม่ได้แบ่งมาเป็นแบบเป็นยุโรปหรือเอเชียหรืออะไรด้วยนะ
ค่ะ อืม
เราค่อยๆไป
ค่ะ
อ๋อเขาไล่ตามตัวหนังสือจ้า
ABC ใช่ไหมฮะ
อ่ะออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็ยัง
ออสเตรเลียเป็นไง
คือระบาดอยู่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ออสเตรเลียเนี่ยระบาดในระลอกที่2ที่3ที่4ละ
ออสเตรเลีย ออสเตรเลียคือเขาก็ปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดแต่ว่าเอาละก็จะให้มาแล้วออสเตรเลียนะ
ใช่ อืม
จิงโจ้ใช่ไหม
นะจิงโจ้
ออสเตรีย
ออสเตรีย
อันนี้คือยุโรป
ก็อันนี้ยังไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่ในการติดโควิดมากนัก
ออส ประเทศเล็กๆอันนี้ ประเทศเล็กๆบาเรน
เมืองน้ำมัน
นี่น้ำมัน
เมืองน้ำมันมา
อ่ะก็มาเขาว่าเขาตังค์เยอะอ่ะมาได้จ้ะเราอยากให้มาใช้
อ๋อ ตังเยอะแล้วเขามาซื้ออะไรล่ะ
เอามาใช้จ่ายสิคุณไม่รู้หรือว่าคนตะวันออกกลางนะคุณเห็นเขาใส่ฮิญาบอะไรใส่กันแบบปิดใช่ป่ะ
อ่า ค่ะ
เขามาทำสวยเพื่อให้ผัวดู
อ๋อเอออันนี้จริงเสื้อผงเสื้อผ้าเขามาซื้อของเมืองไทยแล้วบินกลับไปเมืองเขา
จริง จริง เออ เห็นว่าเขาปิดหมดอ่ะแต่เวลาเขาอยู่กับผัวเขาสองคนอ่ะเปิดมานี่โอ้ย
อ๋อเออเออเอออันนี้อะ
เชฟบะเลยนะ
มาได้ มาได
เอ้อมาเรนเบลเยียม
อ่ะ เบลเยียมอ่ะได
ช็อกโกแลตอ้ร่อย
เมืองช็อกโกแลต
เอามาฝากด้วย
อืม
ภูฏาน พูดถึงเจ้าชายชิกมี่เลย
ภูฏาน มาได้เพราะว่าเขาเคยส่งวัคซีน
ไม่
เคยช่วยเรา
คือเขาก็เหมือนกับเขารักประเทศไทยมากนะภูฏานเนี่ยเรามีอะไรเราก็ช่วยเขาตลอด
อ่า ประเทศเขาเนี่ยยอดของผู้ติดเชื้อโควิด -19 น้อยมาก
น้อยคนเขาน้อยเพราะฉะนั้นวัคซีนเขาครบแล้ว
แต่อย่ามาติดที่ไทยนะคะ
มาแล้วถ้าเอากลับไปติดนะ
ไม่ได้นะ
แย่เลยนะแต่ภูฏานนี่เราต้อนรับน่ารักมากในอาเซียนบรูไน
เออ บรูไนอื
ก็รวย
มค่ะ
บัลแกเรีย
นะ
มาได้
เมืองโยเกิร์ตกัมพูชา
กัมพูชา
กัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องประกาศก็ได้หมา
ข้ามไปข้ามมาทุกวันอยู่แล
อยู่ติดกัน อยู่ติด้กันขนาดนั้นจ่ายค่าผ่านด่าน10
ว
บาท20 บาทแบบนี้ก็มาได้
เดี๋ยวไม่ได้ไปบ่อน
อ๋อเหรอ
ข้ามไปบ่อน
<laughs> ส่วนใหญ่จะเอาสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ไปยื่น20 บาทผ่านได้
อยู่ในนั้นแหละคุณไปมาแล้วนี่กินนอนที่นั่น
อ๋อเหรอ ไปไม่ไม่ไม่กลับไปกลับค่ะไม่ได้ไปกินนอนนั่นนะคะ
เอาไปกลับโอเคโอเค กัมพูชานะแคนาดา
อ่า แคนาดาอ๋อ
แคนาดานี่มาได้เหมือนกัน
ค่ะ
ชิลีจีน
อืม
คนเขารอคนจีนอยู่นะคนจีนเนี่ย
อื ม อื
มาทั้งปริมาณคนและมาทั้งเรื่องของการใช้เงินนะ
ม ตอนนี้ประเทศจีนเปิดประเทศหรือยัง
ประเทศจีนยังไม่เปิดแต่ว่าประเทศจีนค่อนข้างจะคุมได้ถือว่าดีในระดับหนึ่ง
นั่นไง คุมได้ดีแต่เขายังปิดประเทศอยู่นั่นหมายความว่าอย่างไรคะ
นะ
ในเมื่อตอนนี้
แต่ว่าคือ
ประเทศจีนยังปิดอยู่แต่เมืองไทย welcome welcome เงี้ยหรอ
ปิดอยู่ หมายความว่าจีนอ่ะยังไม่ให้คนมาเที่ยวบ้านเรายังไม่ให้คนออกนอกประเทศแต่ตอนนี้เราไฟเขียวไว้ก่อนเผื่อว่าวันหนึ่งรัฐบาลจีนบอกว่าโอเคไปได้แล้วเที่ยวได้แล้วก็ค่อยตีก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วมาบ้านเราได้เลย
ใช่ อ่า มา โอ้โห ทัวร์ศูนย์เหรียญมาแน่นอนคุณผู้ชม
เอางี้ดิคุณก็ต้องไปเฝ้าตรงอะไรอ่ะพระพรหมอ่ะ
พระพรหมเอราวัณ
ตรงนั้นอ่ะที่คนจีนเขาชอบไปไหว้กันอ่ะ
เอาง่ายๆตอนนี้นะห้วยขวางคนจีนก็เยอะมาก
อันนั้นคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วรัช่ดาไง
ใช โอ้โหถือว่าเยอะมากคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกเลยเม็ดเงินสำคัญเนี่ยก็มาจากเมืองจีนแต่มองย้อนกลับไปว่าประเทศจีนเนี่ย ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังสูงอยู่นะ
เอาหน้าอยากให้มากันเยอะๆ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดเนี้ยที่เราเปิดให้เขาเข้ามาเขาเปิดให้ไทยเข้าไปยังก็ไม่รู้นะ
บางประเทศเปิดรับอ่า
ถูกป่ะ จีนแล้วก็มีอาไซปลัสเช็กเดนมาร์กเอสโตเนียฟินแลนด์
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ
ฝรั่งเศสเยอรมนีกรีซฮังการีไอร์แลนด์อิสราเอลอิตาลีญี่ปุ่นอ่ะแวะญี่ปุ่นก่อน
อืม อืม ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเราอยากไป
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังไม่เปิดให้เราไปนะ
อีกคือทำไม
ยังไม่เปิดเพราะว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเขาเปิดโอลิมปิกไปปุ๊บเขาปิดต่อเลยคุณผู้ชม
ปิดยาวๆ
ปิดยาวๆเพราะอะไรเพราะว่าโอลิมปิกเนี่ยทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆ
ปิดซ่อมดิ นั่นแหละเขาต้องยอมรับเขาต้องยอมรับ
หลายคลัสเตอร์
อ่ะญี่ปุ่นก็เปิดให้ไทยไปได้แล้วเดี๋ยวจะรีบจองตั๋ว
อ๋อคุณจะไปเลยเหรอ
ไปมี
คุณจะไปเสี่ยงก่อนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรอยู่เมืองไทยก็ติดได้
เอาคนญี่ปุ่นมาเสี่ยงกับเราก่อนไหม
<laughs> เขาอาจจะวางตัวมากขึ้นนะอาจจากญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บมีลัตเวียลิทัวเนียมาเลเซีย
ค่ะ มาเลเซีย
เพื่อนบ้านเรา
โหคืออยาก
ทางใต้นะอย่าลงอย่าพูดเลยคนใต้กด4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
โห ค่ะ
มันที่มันน่ากลัวกับโจรใต้ก็คือโควิดนะ
ใช่เพราะอะไรเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ติดกับเราเลยก้าวเท้าข้ามไปเนี่ยก็คือเป็นมาเลเซียแล้ว
ประดังไง
จริงแต่สิ่งที่สำคัญมากๆการตรวจสอบการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยสูงมากๆคุณไม่ต้องมีรายชื่อในมาเลเซียอยู่ใน46ประเทศก็ได้มันก็คือว่าเป็นการเปิดอยู่แล้ว
มาได้อยู่แล้วข้ามไปข้ามมา
ไปมากันอยู่แล้ว
มาเลเซียเสร็จมอลตาเนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์นอร์เวย์โปแลนด์โปรตุเกสกาตาร์ซาอุสิงคโปร์สโลเวเนียเกาหลี
อ่า
มาคิมซอนโฮ
อ่า
ว่า
มาให้เขาบินมาเลย
มาเดี๋ยวคนไทยให้กำลังใจเอง
สาวไทยพร้อม สาวไทยพร้อมให้กำลังใจและต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีใต้ก็หลายคนก็บินไปทำงานที่เกาหลีใต้แล้ว
ใช่แล้วก็เกาหลีใต้ก็บินไปโน่นไปนั่นไปนี่ได้แล้วเอาจริ่งสถานการณ์เกาหลีใต้ค่อนข้างคุมได้ดีนะครับแล้วก็มีสเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์อ่ะผมจะได้กลับบ้านแล้วอ่ะ
อืม ใช อืม สวิตเซอร์แลนด์ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะคะสวิต
พอดีไม่ใช่ ซื้อภูเขาไว้3ลูก
โอ้โห
เขาบอลโลนอ่ะ
โอ้โห
อันนั้นอ่ะ
เป็นภูเขาน้ำแข็งหรือเป็นภูเขาอะไรคะ
ถูกต้อง นั่นแหละแล้วก็มีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกา
อืม
สหรัฐนี่ได้แล้วเหรอเอาจริง
ได้แล้วคนไทยก็บินไปกันเยอะ
คุณได้แล้วเหรอคุณอ๋อบินไปฉีดแล้วเหรอ
อืม คนไทยก็บินไปเยอะ
อุ้ยเอาเรื่องจริงมาพูดเดี๋ยวแล้วก็ฮ่องกงฮ่องกงนี่เข้าท่า
อืม อืม
อยากจะไปแบบกินบะหมี่ที่ฮ่องกงซะหน่อย
อย่าพึ่ง เขาเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยไม่ได้หมายความว่าให้คนไทยเนี่ยไปประเทศเขา
ทำไมอ่ะ อ๋อ เฮ้ยไม่ได้ดิ
คุณก็คิดว่าจะไปประเทศนั้นประเทศนี้ถามเขาก่อนว่าเขาจะมาเมืองไทยหรือเปล่า
ไม่ได้ดิเราจะเปิดให้เขาฝ่ายเดียวไม่ได้ดิเราเปิดให้เขามาได้เขาก็ต้องเปิดให้เราไปได้มันควรจะเป็นแบบนั
แล้ว ค่ะ แล้วคุณไปคุยกับเขาหรืออย่างไรว่าให้เขาเปิดรอคุณ
้น แต่ผมว่านะเดี๋ยวคอยดูว่าวันที่1พฤศจิกาที่เปิดให้ตั้ง46ประเทศเนี่ยเอาจริงยอดที่มาเนี่ยจะสักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการจัดฟ้อนรำไปต้อนรับนักท่องเที่ยวคนแรกที่เดินทางมาประเทศไทย
อืม ไม่ฟ้อนแล้วแหละฟ้อนจนเล็บกุดหมดแล้ว
คุณจำได้ไหมภูเก็ตแซนด์บ็อกที่นายกไปฮัลโหล
อ่า อ่า
ฮัลโหลแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันก็ปรากฏว่ามีคลัสเตอร์เกิดขึ้นที่ภูเก็ตอ่ะ
ใช่ อ่ะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่า 46 ประเทศเนี่ยนะอ่ะจดรายชื่อไว้รายชื่อประเทศไว้รวมไปถึงจดตัวเลขของประเทศไว้มันอาจจะมีเพิ่มเติมมากขึ้นหรืออาจจะลดลงเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นๆของแต่ละประเทศอีกหนึ่งประเทศล่ะดิฉันติดใจมากเลย 46 ประเทศแล้วอินเดียของดิฉันหายไปไหน
คุณ
นามัสเต
อินเดียไม่ได้สิ
ทำไมล่ะเป็นการแบ่งแยก
ตอนนี้
46 ประเทศน้อยใจแล้วนะ
เขาเลือกเอาความรุนแรงก่อนว่าแบบถ้าเกิดประเทศไหนที่สถานการณ์อยู่ในระดับกลางจนถึงล่างหมายความว่าพอจะคุมอยู่พอที่จะแบบ
นั่น ค่ะ
สบายใจ คุณจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าสายพันธุ์อินเดีย แล้วเราก็ไม่พูดกันแล้วอะ
ก็เปลี่ยนเป็นเดลต้าเบลต้าอะไรสักอย่างหลายอย่างเนาะ
นั่นน่ะเปลี่ยนแล้วให้มันรู้สึกเห็นปะพอพูดไปพูดมาความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไหมถ้าเราบอกว่าสายพันธุ์บราซิลแล้ววันนี้เปิดให้บราซิลเข้ามาสายพันธุ์อินเดียแล้วเปิดให้อินเดียเข้ามาสายพันธุ์แอฟริกาใต้แล้วเปิดให้แอฟริกาใต้เข้ามาจะบ้าเหรอคนกลัว
ค่ะ
มาวันนี้มันได้ผลเพราะเราก็บอกเป็นสายพันธุ์เดลต้าจนเราจำไม่ได้แล้วว่าอัลฟาเบต้าเดลต้าอะไรนั่นน่ะมันคืออะไรกันแน่
นั่น ใช่ อ่ะเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมค่ะคุณผู้ชม1พฤศจิกาเจอกันอย่างแน่นอน Welcome to Thailand
โอ้ยเราก็ต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีนะเขามาเนี่ยเขาเอาเงินมาให้นะไม่สนใจหรอ
ดิฉัน ค่ะ ดิฉันก็ขอนอนอยู่กับบ้านก่อนยังไม่กล้าไปไหน
คุณก็ไม่ต้องไปแหล่งท่องเที่ยวสิเขาก็เปิดคุณคิดว่ากรุงเทพมันจะมีที่เที่ยวสักกี่ที่
โอ้โหหลายที่คุณผู้ชม
เขาจะมาเที่ยวในออฟฟิศเราเหรอเขาจะมาเดินแบบมาดูเราจัดรายการมันจะตรงนี้อะไรสุขุมวิทเท่าไหร่ไม่ใช่สุขุมวิทต้นๆสุขุมวิท101 เขาจะเดินเข้ามาในซอยหรือไง
ค่ะ ก็ไม่แน่ก็ต้องถามคุณลุงลุงป้าป้าด้วยว่าเขาเนี่ยขายของกันแล้วเขาต้องเจอนักท่องเที่ยวและเราจะไม่ซื้อของคุณลุงลุงป้าป้าหรอที่เขาขายของตามตลาดเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปปะไปเจอผู้คน
คุณ
เนี่ยต้องไปเจอกับต่างชาติต่างชาติต้องมาเจอกับเราคนไทยต้องไปเจอกับโอ๊ยวุ่นวาย
ผมว่าไม่แน่พ่อค้าแม่ค้าอาจจะแบบ no no ไม่ขายกลัว no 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 ไว้ก่อนเลยไม่เอานะเราไม่อยากให้มีภาพแบบนี้อย่างน้อยก็ เขามาแล้วก็ถ้าเกิดทำให้เขาประทับใจหน่อยนะเป็นเจ้าภาพหน่อย
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมจดจำวันนี้ที่เรานำเสนอข่าวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีก14วัน 14พฤศจิกาค่อยว่ากันอีกทีนึง
ค่อยว่ากัน พอวันที่ 2ปุ๊บปิดประเทศอีกเดี๋ยวไม่มีเลย
ใช่กลัวจังเลยอ่ะ กลัวจังเลยอ่ะมาเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเกิดเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นอย่างที่เคยบอกว่าเวลาเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยบางสถานที่เขาขอว่าหลักฐานในการฉีดวัคซีนคุณฉีดครบโดสแล้วหรือยังคุณฉีด1เข็มหรือ2เข็มฉีดด้วยวัคซีนยี่ห้อใดขอเป็นใบรับรองมารวมไปถึงการตรวจแบบ ATK คุณตรวจแล้วหรือยังในสถานที่นั้นๆซึ่งนักท่องเที่ยวเขาไปในสถานที่นั้นๆและเขายังเนี่ยนะคุณผู้ชมมีการขอตรวจสอบว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วหรือยังสิ่งที่สำคัญหลายๆคนบอกว่ามันเป็นการริดรอนสิทธินักท่องเที่ยวสถานที่แต่ละสถานที่ไม่ควรมาจำกัดว่าการฉีดวัคซีน1เข็ม2เข็มฉีดครบโดสหรือไม่ครบโดสห้ามเข้าบริเวณนั้นทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ2เข็มหรือฉีดแล้วเนี่ยไม่เอาเอกสารมายืนยันตอนที่คุณไปเที่ยวเนี่ย
ก็ถูกแล้ว
ไม่ให้เข้าสถานที่นะจ๊ะ
อ่ะเขาก็ทำถูกแล้วไง
ซึ่งนักท่องเที่ยวไม่ยอมไง
ไม่ยอมไม่ได้ดิ
นักท่องเที่ยวบอกว่าฉันไปถึงสถานที่แล้วเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่ให้ฉันเข้า
เอาก็ไม่รู้เหรอว่าเขามีคำสั่งออกมามีระเบียบมีกฎแบบนี้
ใครเป็นคนสั่งคะ
ก็เนี่ยแล้วคุณว่าใครจะสั่งอยู่ๆเจ้าหน้าที่ตรงนั้นจะสั่งเองเหรอ
ซึ่งแต่ละ
มันก็ต้องเป็นคำสั่งของทางจังหวัดหรือเปล่า
สถานที่มันต่างกันแต่ละสถานที่มีกฎที่แตกต่างกันออกไปเขาก็เลยมองว่าแล้วการสั่งการของแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลหรือแต่ละกิ่งตำบลนะถ้ามีซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าถ้าเป็นคุณล่ะเวลาคุณไปเที่ยวและคุณไม่ได้เอาใบตรวจ
เออ อืม
หาเชื้อโควิดไป
เออ
แล้วคุณไม่ได้เที่ยวคุณไม่ได้เข้าบริเวณนั้น
เอาก็ไม่เข้า
คุณจะรู้สึกไงโกรธไหม
เอาไม่เข้าก็ไม่เข้าแต่ว่าที่สำคัญก็คือจะบอกว่าจะไปที่ไหนก็เช็คก่อนไหมล่ะว่าสถานที่ที่เราจะไปอ่ะตอนนี้เขามีเงื่อนไข
ใช่ อืม
เขาออกกฎอะไรมาบ้างไม่ต้องไปถามนะว่าแล้วใครเป็นคนออกเพราะว่า
อืม
คงไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่จะต้องมีคำสั่งแล้วก็ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการให้อำนาจในการบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ อืม
ในแต่ละจังหวัดก็จะมีคำสั่งก็คือมีดุลพินิจในการที่จะสั่งว่าพื้นที่ตรงนั้นเปิดได้พื้นที่ตรงนี้ต้องปิดแต่เปิดได้แล้วเนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าต้องได้รับวัคซีนครบ2เข็มคือถ้าเกิดว่าคำสั่งนี้ใช้กับนักท่องเที่ยวทุกคน
อ่า ค่ะ
แสดงว่ามาตรฐานเดียวกันบรรทัดฐานเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าที่เราไม่เอาหลักฐานมาแสดงเขาไม่ให้เราเข้าแต่อีกกลุ่มนั้นน่ะทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เห็นมีหลักฐานทำไมให้เข้าได้แบบนี้ค่อยมีปัญหาค่อยตั้งคำถามว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันหลายมาตรฐานหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาใช้มาตรฐานเดียวกัน
อืม
เราก็ต้องยอมรับแล้วต้องไม่ต้องไปถามเลยนะว่าอย่างเงี้ยมีสิทธิ์หรือเปล่าก็ใช่ไงมันเป็นแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ไม่งั้นจะมีผู้ว่าทำไมอ่ะเป็นการมอบดาบเป็นการยื่นอำนาจให้กับผู้ว่าไปพิจารณาเพื่อออกกฎระเบียบและที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่กีดกันนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ากีดกันว่าโอ้โหไม่อยากให้คนไทยไปเที่ยวเพราะตอนนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่นี่คือการท่องเที่ยวแบบปลอดภัยเคยได้ยินไหม
ค่ะ อ่า
New Normal อ่ะวิถีใหม่นอกเหนือจากใส่หน้ากากหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานมาแสดงว่าวัคซีนเราอ่ะครบแล้ว
อืม อืม แต่สิ่งที่สำคัญประเทศไทยเนี่ยมีการให้ฉีดครบ2เข็มแล้วถูกต้องไหมคุณผู้ชม
เออ
แต่การบริหารการจัดการวัคซีนมันดีพอแล้วหรือยังเขาก็เลยตั้งคำถามมาอีกว่าในเมื่อเนี่ยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนในเมื่อเนี่ยนะวัคซีนบางตัวมันยังไม่มาแล้วจะออกไปเที่ยวไหนไม่ได้เลยเหรอริดรอนสิทธิ์ระหว่างจะถูกศาลปกครอง
โอ้ยเอาเลย
ในการเล่นงาน
ฟ้องศาลเลยตอนนี้เอาจริงพื้นที่ที่เปิดให้เที่ยวเนี่ยมีตั้งเยอะแยะมากมายอีพื้นที่ที่มีการกำหนดว่าวัคซีนไม่ครบ2เข็มไม่ให้เข้าเนี่ยผมว่ามีอยู่หย่อมนึงอ่ะ
ค่ะ อืม อ่ะ
มีอยู่จำนวนนึงอ่ะ
มันเสียความรู้สึกไงไปถึงหน้าสถานที่แล้วไม่ให้เข้าเขาก็เลยมองว่าการตรวจว่าฉีดวัคซีนแล้ว2เข็มจะไม่ติดโควิดกันแล้วหรอกับคนที่เข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นๆเนี่ยฉีดครบแล้วฉีดครบโดสแล้วแล้วยังไงล่ะติดไหมก็บางเจ้าก็เห็นมีติดมาเหมือนกัน
เออ ถ้าเถียง แบบนี้เถียงไม่จบ
ค่ะ
เพราะว่าต่างคนต่างก็มีเหตุผลถูกไหม
อ่า
คนที่ไปแล้วไม่ได้เข้าก็จะเสียความรู้สึกเราก็จะมีข้อโต้แย้งอย่างที่บอกมั่นใจได้ยังไงฉีด2เข็มแล้วจะไม่เป็น
ค่ะ
แต่นั่นแหละมันคือกฎกติกาไงถ้าบ้านเราสังคมเราไม่มีกฎกติกาแล้วจะอยู่กันยังไงอ่ะก็ในเมื่อเขาออกกฎมาอ่ะผมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ยึดถือกฎกติกานะ
อืม ค่ะ
ถ้าผมไปแล้วเขาไม่ให้เข้าเพราะผมไม่มีหลักฐานไปแสดงผมก็ไม่เข้าก็แค่จะจำว่า เดี๋ยวกูไปฉีดให้ครบก่อน 2 เข็ม3
อืม นะ
เข็มแล้วเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ก็ได้
อีก3 เดือนเจอกันคุณต้องบอกแบบนี้อีก3 เดือนเจอกัน
อีก3 เดือนเจอกัน
ถ้าได้วัคซีนนี่รอโดส3อยู่
ไม่ได้หรอ
จะบูสโดส3
บุตรสี่ได้แล้ว
แต่อยากได้โมเดอร์นาก็คือรอไป
จ่ายเงินไปแล้วนี่
อย่าง
อ้าว
<laughs> รอไปก่อน
บางคนเขาจ่ายเงินไปแล้วแล้วบอกว่าจะมาตุลา
รอไปก่อน
พฤศจิกา
รอไปก่อน ระหว่างโมเดอร์นากับมาดอนน่าไหนจะมาก่อนกันเดี๋ยวรอดู
รอลิซ่าดีกว่ามาเขาดาวเปล่าน้ำพาไปกินแล้วนะ
รอลิซ่า อืม
น้ำผมพาไปตลาดแล้วนะ
หิวว่าช่วงเวลาแบบนี้
หิวแล้วอ่ะคุณจะไปซื้อผักเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคุณต้องเตรียมเงินไปอย่างน้อย200 บาทนะ
ค่ะ
ถ้าคุณอยากกินผักกาดขาว2หัว
อืม
1หัว2หัวกับเงิน200เฮ้ย
อืม
มันพ้นช่วงเจมาแล้วไม่ใช่เหรอต่อให้เป็นช่วงเจก็เหอะราคาผักมันแพงแบบนี้หรือเปล่าวันนี้ผมตั้งคำถามเนี่ยเพราะอยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยราคาผักมันแพงแข่งกับราคาน้ำมันจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม อ่า
เพราะว่ามีคนไปโพสต์ใน
ค่ะ
Facebook บอกว่าไปซื้อตลาดไปเดินซื้อผักที่อำเภอวิเชียรบุรี
อืม
จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับปรากฏว่าไปเจอผักกาดขาว2หัว176
อ่า
บาทตั้งแต่เกิดมานี่คือการซื้อผักที่มันแพงที่สุดในชีวิตแล้วซึ่ง มีชาวเน็ตเขามาบอกว่าเอ้าไม่ได้ไปตลาดนานแล้วเหรอจ๊ะ
อื
ไปอยู่ที่ไหนมาจ๊ะตอนนี้ผักมันแพงหมดแล้วจ้ะ
ม อื ม
ไม่ใช่แค่
แต่แพงแบบนี้ไม่ไหวแพงเกิน
แพงมาก แพงแบบโคตรแพงอ่ะอาจจะใช้ภาษาที่แบบเวลาเราไปแล้วแบบเอาป้าซื้อผักกาดขาว2หัวป้าก็คิดคิดช่างไอ้หนู176
ใช่ ค่ะ
บาทอะไรนะป้าผมเอาเวลาผมไปซื้อผักในตลาดนะ
นั่น จริง
ผมจะเอาเงินไปไม่เกิน40 บาท
อืม
เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเยอะไง
นอนอยู่บ้านอย่าไป40 บาทอายเขานะคุณแค่ค่ามอเตอร์ไซค์ปากซอยยังไม่ได้แล้ว40 บาท
ทำไมอ่ะ ตลาดอยู่ข้างบ้าน
อ๋อเดินออกไป
เดินออกไปปกติ
เดินออกไปคุณก็ต้องซื้อนงซื้อน้ำก่อนไหมหรือคุณจะเอา40
ไม่
บาทไปซื้อของเลย
ซื้อผักอย่างเดียวเลย
แล้วกะว่าจะได้ทำกับข้าวมาหลายเลยมื้อ
พริกกะเพรา กระเทียม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วแค่พริกก็หมดแล้ว
ทุกวันนี้จะหมดแล้วแต่นี่ดูดิอีผักเนี่ย2หัว
ใช่ เฮ้ยแพงไป
176 บาทแล้วมันไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ชม ที่แพงๆอีกขึ้นช่าย
อืม
อุ้ยขึ้นช่ายโลละ220
แล้วใครจะกินเป็นกิโล
ขึ้นช่ายไง
ซื้อแบบน้อยๆก็ได้
ขึ้นช่ายไง
แบ่งเอาวันละกินละวันละใบ
ไม่ก็ถ้าเกิดร้านบ้าเหรอถ้าเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาก็ต้องซื้อทีละเยอะแต่นั่นแหละมันก็แพงจริง
ขึ้นใช่ <laughs> โอ้ใช่อืมสงสาร
กะหล่ำอ๋อกะหล่ำยังถูกอยู่กิโลละ13 บาทผักกาดขาว27
ค่ะ
บาทต่อโล
แสดงว่า
อ่ะ อีบัวนี่มันหัวใหญ่เหรอ
แล้ว27กิโล27 บาทต่อกิโลแล้วผักกาดขาวไอ้สองหัวเจ้าปัญหาเนี้ยราคา176 บาทมันหมายความว่าต่อหัว 80 กว่าบาท
ประมาณ 5-6 ขีด ครึ่งโลหัวมันใหญ่
ค่ะ
มันหนักใช่ไหมอีผักประเภทเนี้ยอ๋อมันหนัก
อ๋อต่อหัว 80กว่าบาทไงก็หัวเนี้ยก็ประมาณ3โล
เออ3 โลเลยล่ะ3 ขีด
27 27 ไง
ครึ่งโลเปล่า
โลละ27 บาทคุณผู้ชมช่วยกันคิดนะ
อ๋อ 3 โล
โลละ20 บาท3โลก็ตกประมาณ
บ้า
80บาทแล้ว
กินผักบ้าอะไรตั้ง6 โล
เออใช่ผัก6โลจริงๆหัวประกาศ
<laughs> เดี๋ยว เราเออมื้อนี้กินแต่ผักไม่อ้วนหรอกไปชั่งน้ำหนักกินผักไปแล้ว6
หัวประกาศ ผัก เออ
โล
กินผัก6 โล
แปลว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันแพงเกินจริงคุณผู้ชมอันนี้ต้องมีการตรวจสอบแล้วนะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยต้องออกมาลงพื้นที่แล้วแหละเพราะบางพื้นที่เนี่ยขายแพงจริงๆพริกขายเป็นเม็ดนะ
เออ
ปัจจุบันนี้นับเม็ดขาย
มันเคยมีพริกอ่ะเม็ดละ10 บาทไม่ใช่หรอกก่อนหน้านี้ที่แบบเอาไปแบบที่เขาเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาว่าแล้วส้มตำครกหนึ่งอ่ะใช้พริกตั้งหลายเม็ด
ใช่ ใช่
แล้วมันจะขึ้นราคาเท่าไหร่
อันนี้คือเรื่องจริงคุณผู้ชมรวมไปถึงนะอย่าอ้างนะว่าน้ำท่วมอย่าอ้างนะว่าโควิด
เออ เออนั่นอ้างแบบนั้นแหละ เหตุผลเดิม
อ้างตลอดลงไปตรวจสอบหน่อยสิว่าประชาชนกำลังเดือดร้อนอยู่ผักต่างๆแต่ก็ต้องบอกประชาชนเหมือนกันนะว่าต้องเช็คราคาก่อนซื้อนะไม่ใช่
ๆจริง
ซื้อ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 จ่ายทีหน้าหงายเลย
แม่ค้าแม่ค้าต้องถามก่อนแม่ค้าแม่ค้านี้เท่าไหร่เอออ่ะสุดท้ายราคาผัก
ใช่เพราะบางร้านมันแพงเกินจริงอ่ะ
<coughs> ราคาผักก็จะกลายเป็นเรื่องของการผลักภาระละทีเนี้ย
ถ้าไม่กินผักแล้วกินอะไรได้ไหมคะ
ผมว่ากินสมุนไพร
สมุนไพรหนึ่งสิ่งค่ะคุณผู้ชมขานี้สำคัญมากๆเลยนะคุณไม่ต้องไปต้มคุณไม่ต้องไปฝานคุณไม่ต้องไปปอกเราทำให้หมดแล้วแปรรูปมาในแบบของแคปซูลรับประทานง่ายมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสมุนไพรกระชายขาวของเรา1กระปุกบรรจุ60แคปซูลฟังโปรโมชั่นดีๆวันนี้ลดพิเศษมากๆซื้อ1กระปุกแถมฟรี1กระปุกจะปกติราคา720 บาทลดพิเศษเหลือเพียง499 บาทเท่านั้นอีก1โปรโมชั่นซื้อ2กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมฟรี10แคปซูลจากปกติราคา 1,540 บาทค่ะคุณผู้ชมลดพิเศษเหลือเพียง990 บาทเท่านั้น2โปรโมชั่นนี้เราส่งฟรีให้ด้วยค่ะโทรสอบถามโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยที่เบอร์ 0946142292 และ 0948971111 บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
เออเห็นไหมคุ้มกว่าผักกาดขาวสองหัวนั่นอีกอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ